สามหมอสามมอบ ดูแลใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพื่อให้คนไทยทุกเพศ ทุกวัยเข้าถึงทุกบริการอย่างต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาล เน้นการดูแลที่บ้านและชุมชน คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัวสามคน
หมอคนที่หนึ่งคือ อสม.
มีหน้าที่คัดกรอง ดูแลสุขภาพคนในชุมชน
ถ้าผู้ป่วยมีอาการหนัก อิส่งต่อให้หมอคนที่สองต่อไป
หมอคนที่หนึ่งหมอใกล้ตัวอสมหมอประจำบ้านเป็นคนในชุมชนที่จะเป็นผู้มอบบัตรแนะนำตัวหมอประจำตัวสามคนทำหน้าที่เยี่ยมบ้านให้คำแนะนำคัดกรองช่วยเหลือดูแลถึงบ้าน
สำหรับหมอคนที่สองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและพยาบาลวิชาชีพที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล มีหน้าที่ในการดูแลส่งเสริมรักษาผู้ป่วยในชุมชนร่วมกับหมอคนที่หนึ่ง หากเกินขีดความสามารถของเราก็จะส่งไปรักษาต่อในให้กับหมอคนที่สามในโรงพยาบาลชุมชนต่อไปค่ะ
หมอคนที่สองหมอสาธารณสุข หมอใกล้บ้านซึ่งอยู่ในตำบลและชุมชนจะเป็นผู้มอบการดูแลผู้สูงอายุติดบ้านให้ได้รับบริการผู้สูงอายุถึงบ้านและทำหน้าที่เยี่ยมบ้านประสานงานหมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สามพร้อมทั้งดูแลส่งเสริมสุขภาพประสานงานและส่งต่อผู้ป่วย
หมอคนที่สาม แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เป็นหัวหน้าทีมดูแลสุขภาพ ทำหน้าที่ร่วมกับหมอคนที่หนึ่ง หมอคนที่สอง ทำหน้าที่วางแผนดูแลผู้ป่วยอย่างเป็นองค์รวม เราทำงานกันเป็นทีม ลงเยี่ยมผู้ป่วยถึงบ้าน เพื่อให้เข้าใจบริบทของผู้ป่วยอย่างแท้จริง ทำให้ผู้ป่วยมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
หมอคนที่สามหมอครอบครัวบ้านหมอใกล้ใจ เป็นหมอใกล้ใจอยู่ในโรงพยาบาลเป็นผู้มอบการรักษาให้คำปรึกษาประชาชนดูแลรักษาประสานส่งต่อช่องทางพิเศษประชาชนจะรู้จักว่าหมอประจำตัวสามคนชื่ออะไรมีช่องทางติดต่อขอคำปรึกษาและหมอทั้งสามคนจะรู้จักกันโดยมีเทคโนโลยีมาช่วยหลากหลายช่องทางเช่นโทรศัพท์แอปพลิเคชันโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติหมอสาธารณสุขหนึ่งคนมีเป้าหมายในการดูแลประชากรครอบคลุมระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย คนเป็นหน่วยงานใกล้ชิดชุมชนและประสานในการรักษาพยาบาลร่วมกับโรงพยาบาลหมอในโรงพยาบาลอาจดูเหมือนห่างไกลคนไข้แต่ด้วยนโยบายนี้จะทำให้หมอกับคนไข้ใกล้ใจกันมากขึ้นโดยเป้าหมายในการดูแลหมอหนึ่งคนจะดูแลประชากร แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน คนเราเชื่อมั่นว่านโยบายนี้จะช่วยทำให้ประชาชนได้รับบริการด้านสุขภาพได้อย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงและทันท่วงทีได้รับการดูแลและรักษาพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพ นี่ก็คือของขวัญปีใหม่ที่เราอยากมอบให้คนไทยทุกครอบครัว การ์ดเล็กๆใบนี้ไม่ใช่เพียงการ์ดอวยพรปีใหม่เท่านั้น แต่คือความอบอุ่น ห่วงใยในการดูแลสุขภาพของคนไทย เหมือนดั่งญาติมิตรด้วยหัวใจของพวกเรา ชาวกระทรวงสาธารณสุขทุกคน
ขอบคุณอสมที่มาเยี่ยมและคุณหมอด้วยมาเยี่ยมเยียนที่ใจดีมาเยี่ยมคนป่วยวันนี้นะขอบคุณค่ะ